สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเกมที่ 10 ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 27 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ ยูเวนตุสเปิดบ้านแพ้ให้กับทางซาสโซโลไป 1-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากดาวิเด ฟรัตเทซี่ แล้วก็แม็กซิเมโลเปส ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเวสตันแมคเคนเน่ ซามโดเรียก็เปิดบ้านแพ้กับอตาลันตาไป 1-3 เจ้าบ้านได้ไปก่อน 1-0 จากฟรานเชสโก คาปูโตฮะ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 3 ลูกรวดจากคริสโตเฟอร์ อาคิวเซนของซามโดเรียเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แล้วก็อีก 2 ลูกตามมาด้วยดูวานซาปาตาแล้วก็โจเซฟอิลิซิก อูดิเซ่เสมอกับเวโรนาไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากไอแซคซักเซส แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากจุดโทษของแอนโทนินบาลัก กายารีเปิดบ้านแพ้กับโรม่าไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากเลโอนาร์โด พาโวเลตติฮะ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 2 ลูกรวดจากอิบาเนส แล้วก็ลอเรนโซ เพเลกินี เอโปลีเปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลานไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากดานิโล ดีอัมโบรซิโอ แล้วก็เฟเดริโก ดิมาโก ส่วนลาซิโอวันนี้เปิดบ้านเอาชนะฟิเรนติน่าไป 1-0 จากการทำประตูของเปโด นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นเอซีมิลานมี 28 คะแนน อันดับ 2 นาโปลีมี 25 อันดับ 3 อินเตอร์มี 21 อันดับ 4 โรม่ามี 19 อันดับ 5 อตาลันตามี 18 อันดับ 6 ลาซิโอมี 17 อันดับ 7 แล้วก็ 8 เป็นยูเวนตุสกับฟิเรนติน่ามีทีมละ 15 คะแนน อันดับ 9 ซาสโซโลมี 14 อันดับ 10 ถึงอันดับที่ 12 ครับมีเวโรนาโบโลญญา เอมโปลีมีทีมละ 12 คะแนน อันดับ 13 กับ 14 อย่างโตริโนแล้วก็อูดิเนเซ่เก็บไปทีมละ 11 อันดับ 15 ซามโดเรียมี 9 อันดับ 16 กับ 17 อย่างเวเนเซียแล้วก็สเปเซียมีทีมละ 8 อันดับ 18 กับ 19 อย่างเจนัวแล้วก็ซานแลนิตาน่ามีทีมละ 7 ส่วนอันดับสุดท้ายก็เป็นแกยารีที่มีอยู่ 6 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นซิโร อิมโมบิเล่ที่ยิงไป 8 ประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะฮะก็ยังมีนาโปลีครับจะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญา และเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปวันเสาร์ที่ 30 ตุลามีอตาลันตาเปิดบ้านเจอลาซิโอ เวโรนาพบยูเวนตุส แล้วก็โตริโนจะเจอกับซามโดเรีย วันอาทิตย์ที่ 31 ตุลานะฮะสิ้นเดือนพอดีเลย อินเตอร์จะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ ฟิเรนติน่าพบสเปเซีย เจนัวเจอเวเนเซีย ซาสโซโลพบกับทางเอมโปลี ซาแลนิตาน่าเจอนาโปลี แล้วก็โรม่าพบเอซีมิลาน ก่อนที่คู่สุดท้ายจะเตะมันเดย์ไนท์ครับโบโลญญาเปิดบ้านเจอกายารี